ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสมฤทธิ์สะสมเหรียญและธนบัตร สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับเหรียญ ยี่สิบ euro cent ที่มีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ยี่สิบ euro cent ปีคริสต์ศักราช สองพันสอง ของประเทศเยอรมนี เป็นเหรียญที่หายากและมีราคา เกินหน้าเหรียญ